สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อย่าดันทุรัง การเมืองช่วงเลือดจะไปลมจะมา จะต้องมีข่าวหวือหวาให้ตื่นเต้นไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากศาลรัฐธรรมนูญให้แฟนคลับพรรคก้าวไกลใจหายใจคว่ำเพิ่มอีกหนึ่งคดี กรณีมีผู้ยื่นคำร้องผ่านอัยการสูงสุด ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลประกาศนโยบายจะยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมา จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญหรือไม่ และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลต้องยกเลิกการกระทำดังกล่าวเสียโดยฉับพลัน โดยอัยการสูงสุดต้องดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน แต่ผ่านไปแล้ว สี่สิบ วัน อัยการสูงสุดยังไม่ได้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยแต่อย่างใด ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำสั่งให้ สอบถามอัยการสูงสุดว่าจะยื่นคำร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยประเด็นนี้หรือไม่และขีดเส้นตายให้อัยการสูงสุดต้องแจ้งคำตอบภายใน สิบห้า วัน ความเคลื่อนไหวจากศาลรัฐธรรมนูญจึงมีผลกระทบนายพิธาว่าที่นายกคนใหม่และพรรคก้าวไกลโดยตรง เพราะคดีที่มาถึงศาลรัฐธรรมนูญมันต้องมีเสียวเป็นธรรมดา มิเตอร์วัดความเสียวเริ่มกระเด้งแรงอีกแล้วคุณ แต่เราไม่เห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเสนอร่างกฎหมายแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทุกกรณี เพราะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เกี่ยวโยงถึงสถาบันสูงสุดอันเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนชาวไทย เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและสุ่มเสี่ยงที่จะสร้างความขัดแย้งให้ลุกลามบานปลาย และจะเป็นเงื่อนไขให้เกิดกระแสต่อต้านหนักกว่าเดิม พูดกันตามตรงพรรคก้าวไกลย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าการเสนอร่างพรบแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องโดนคว่ำกลางสภา ขณะนี้ประเทศชาติมีปัญหาต้องเร่งแก้ไขมากมายก่ายกอง นายพิธาและพรรคก้าวไกลควรมุ่งแก้ปัญหาใหญ่ๆที่จะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง การเมืองร้อนมากแล้วอย่าเติมความร้อนเพิ่มอีกเลย และย้ำว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรหวยออกได้หลายประตูถ้ามองในแง่ดีหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พรรคก้าวไกลยกเลิกนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างสิ้นเชิงเท่ากับช่วยหาบันไดลงให้พรรคก้าวไกล รอดพ้นกับดักทางการเมือง ถ้าหวยออกประตูนี้ก็ happy ending นะโยม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ